Yeah, I'ma do it my
あなキーパーの弾いたボール。どのタイミングで交代のカードを切ってくるのでしょうか。
うん、そうですね。ゲーム展開的
ところです。
危険なエリアをケアすることが必要でしたね。ただ攻撃を
マルディーニ、ジェラード、
ね。
I can't contain it, I'm
いち 対 いちのボール の 奪 い方も。
You really changed, man, all your music and arrangement.
頭よ く押し込んでくる。
You don't know shit, shut your mouth, you can save it.
マ ルディーニ へどうだ クロス、ヘ デ ィカ
I'm the same dude that got his come up from the basement.
決めてきた。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับมาเริ่มต้นแพ็คใหม่ Epic National Guardians ด้วยเปาโร Maldini ครับป๋าเปาโรในร่างวัยละอ่อน ยี่สิบสอง ปีกับ Epic ทีมชาติอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมซึ่งนี่เป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกของเปาโล Maldini ครับแล้วก็โอ้โหได้ฤกษ์งามยามดีเลยนะครับเพราะว่าฟุตบอลโลกหนนี้จัดขึ้นที่อิตาลีนะครับอิตาลีชุดนี้เนี่ยถ้าเป็นนักเตะที่อยู่ในเกมนะครับก็จะมีจูเซเป้แบโกมี่นะครับโรเบโตโดนาโดนีโรเบโตบาโจนะครับผมเอ่อฟังโกบาเรซี่นะครับแล้วก็เปาโล Maldini เนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นสุดยอดตำนานหมายเลขสามของทีมชาติอิตาลีนะครับเปาโล Maldini เนี่ยเขาเคยใส่ทั้งหมายเลขสิบสามหมายเลขแปดและหมายเลขเจ็ดซึ่งในปีนี้นะครับเขาใส่หมายเลขเจ็ดครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกของ Maldini นะครับแต่เขาก็เป็นตัวหลักออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอดเจ็ดเกมเลยนะครับเสียดายที่อิตาลีไปแพ้ให้กับอาร์เจนตินาในรอบรองชนะเลิศนะครับเสมอกันในเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้การดวลจุดโทษนะครับผมแต่สุดท้ายปีนั้นเยอรมนีตะวันตกนะครับก็เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกโดยการเอาชนะอาร์เจนตินานะครับผมแต่ก่อนหน้าที่จะแพ้ให้กับอาร์เจนตินาเนี่ย Maldini ก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้อิตาลีนะครับเก็บ clean sheet ติดต่อกันถึงห้านัดนะครับถ้านับเป็นนาทีก็ห้าร้อยสิบแปดนาทีนะครับถือว่าเป็นสถิติฟุตบอลโลกณขณะนั้นนะครับก่อนที่จะไปเสียประตูแรกให้กับคาดิโอคานิเกียในรอบรองชนะเลิศให้กับอาร์เจนตินานั่นแหละครับผม Maldini ในตอนนั้นเนี่ยยังยืนตำแหน่งหลักเป็นแบ็กซ้ายอยู่นะครับด้วยพละกำลังความเร็วนะครับผมก็ยังเป็นวัยละอ่อนอยู่ก่อนที่จะผันตัวเองมาเล่นเป็นเซนเตอร์ในภายหลังนะครับแต่เขาก็สามารถยืนเซนเตอร์แบ็กได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับและพี่โคทำร่างนี้มาเนี่ยยืนเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครจะอัพเป็นสายเซนเตอร์นะครับยกตัวอย่างอาจจะต้องเน้นเป็นสายเซนเตอร์เลยค่าพลัง overall มันอาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าอัพสูงสุดเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยสามแต่เราต้องเน้นทำตำแหน่งหลักก็คือแบ็กซ้ายนะครับผมอันนี้คืออัพแบบเซนเตอร์นะครับให้ดูค่าพลังข้างในนะครับเผื่อเผื่อมีบางคนชอบไงเพราะว่าเปาโล Maldini เอ่อร่างร่าง senior เนี่ยเขาก็ยืนเซนเตอร์เป็นตำแหน่งหลักถูกป่ะแล้วหลายคนชอบนี่เป็นตัวเซนเตอร์แบ็กตัวท็อปในเกมเลยนะครับร่างนี้เนี่ย booster จะเป็น defending นะเป็น booster เกมรับเลยนะครับแล้วสไตล์ก็จะเป็น defensive fullback ด้วยนะครับผมทั้ง booster ทั้งสไตล์การเล่นนะครับผมก็เป็นแบ็กสายเกมรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อดคิดไม่ได้บางคนจึงจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์และยังไม่หมดครับผมยังมีสกิล Fortress เป็นสกิลพิเศษด้วยนะครับที่เพิ่มศักยภาพเกมรับในสถานการณ์ที่ทีมเราเป็นฝ่ายนำคู่แข่งอยู่ในช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับ ยืนแบ็คขวาได้หรือเปล่านะครับ สีเขียวจางๆแบบนี้นะครับผมแน่นอนฮะเราสามารถเพิ่มตำแหน่งแบ็คขวาได้โดยใช้ไอเทมเพิ่มตำแหน่งนั่นเองนะครับผมแต่หลักๆนะครับผมคิดว่า Maldini ดังนี้เนี่ยด้วย pattern นะครับผมด้วยทรัพยากรตัวอื่นๆใน ไอ ดี ของหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งหลักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหลักๆผมจะเน้นรีวิวยืนที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วกัน แต่ว่าก็จะให้ดูทั้งเน้นเกมรับและเกมรุกนะครับ เพราะว่าสไตล์ของเขาเป็น defensive ใช่ปะแต่เราสามารถที่จะใช้ individual instruction เนี่ยไปให้เขาเติมเกมรุกขึ้นไปได้นะครับ เออ และที่สำคัญคือมันสามารถที่จะเล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะ และอยากจะบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองเท้าแบบ perfect เว้ยเฮ้ย เออ พูดแบบนี้หลายคนสนใจเลยแล้วป่ะ อ่า เอาดิ มาดูกันครับว่าจะอัพแบบไหนสำหรับผมเองถ้าเกิดว่าผมจะเน้นยืนแบ็คซ้ายเนี่ย ผมก็จะ เอาเผื่อๆไว้เพื่อที่จะบางกรณีเราปรับเกมรุกไงให้เขาเติมเกมรุก เพราะฉะนั้นเราจะใส่ Lofted Pass เป็น เก้าสิบ ด้วยนะครับ บางคนบอกว่า โอ้โห แบ็กสายเกมรับพี่ไปใส่ Lofted Pass ทำไมอ่าเดี๋ยวคุณได้เห็นช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับอ่ะบางคนอาจจะลองอัพแบบเซนเตอร์จ๋านะก็ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ผมมองสเกลค่าพลังแล้วถึงแม้ว่าเราจะไปยัดเซนเตอร์แบ็กจ๋าๆเนี่ยนะครับผมแต่มันจะมีเรื่องของความดุดันที่มันอาจจะไม่ถึง เก้าสิบ สีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอัพเป็นแบ็กซ้ายอย่างที่บอกไปแต่ว่าเผื่อๆไว้เราเปิดเกมรุกนะครับผมจะลด lower body strength นะครับผมจาก สิบสี่ เหลือ สิบสาม dexterity นะครับผมให้เหลือ หก ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปเพิ่ม passing ครับผม passing ผมจะเพิ่มเป็น หก นะฮะเพื่อให้ lofted pass เนี่ยเป็น เก้าสิบ อย่าลืมว่าถึงแม้จะเป็นสายเกมรับ แต่ว่าบางกรณีที่เราเปิดเกมบุกนะครับผมหรือว่าเราตั้ง individual instruction ให้เขาเติมเนี่ยครับผมการเปิดก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับผมเออเอาดิ แล้วก็ใส่เอ่อ defending เป็น เก้า นะครับผม aerial strength เป็น ห้า นะครับอ่ะแบบนี้นะ ก็จะได้ทรงประมาณที่เราสามารถเล่นเกมรับได้เกมรุกได้เลยนะครับผม ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า เก้า นะครับผมอ่าลองดูฮะลองดูนะครับผมนี่เอ่อเราสำคัญคือหลายคนคงอยากได้ หนึ่งร้อยสาม เหมือนเดิมใช่ปะแบ็คขวายังยืนไม่ได้นะ ต้องไปเพิ่มตำแหน่งก่อนอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกันนะครับว่าสามารถใส่แบ็คขวาได้หรือเปล่านะครับแน่นอนใส่ได้นะครับผมใส่ได้แม้กระทั่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะเออแล้วก็กดทีเดียวด้วยนะครับ ไม่ต้องกด สอง ชิ้นนะฮะสองสล็อตนะครับ เอาแค่สล็อตเดียวให้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวสว่างนะครับผมก็สามารถยืนแบ็คขวาได้เลย และย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง สอง เท้ามันจะเป็นยังไงล่ะครับผมถ้าเกิดใช้ได้ทั้ง สอง เท้า แล้วยืนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เออนี่ lofted pass นะครับเราได้เป็น เก้าสิบ นะครับผม dribbling ก็พอประมาณที่จะครองบอลได้ เกมรับเราได้แบบนี้นะครับ defensive awareness นะครับ เก้าสิบหก นะครับผม ความดุดันนะเราเพิ่มมาเป็น แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ engagement เป็น เก้าสิบห้า นะครับอ่ะถ้าเกิดใครอัพเสียสายเซนเตอร์อาจจะสามารถทำความดุดันได้เป็น เก้าสิบ ด้วยนะ เมื่อกี้บอกผิดปะขออภัยด้วยนะครับผม speed เก้าสิบ นะครับ speed ต้น แปดสิบเอ็ด นะครับ เตะแรง แปดสิบแปด จัมเก้ ก้าสิบ นี่เป็นเหตุผลที่เราเพิ่ม Aerial Strength ด้วยนะครับผมความแข็งแกร่ง แปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ความอึด stamina นะครับผม เก้าสิบหก นี่คือสิ่งที่ peak ๆเลยนะฮะก็สามารถใช้ได้ทั้ง สอง เท้านะครับผมเท้าหลักนี่จะเป็นเท้าซ้ายนะครับแต่การใช้เท้าขวาแบบ perfect นะครับผมเอ่อสี่เต็มสี่เลยนะครับสกิลนะครับผมก็มีสกิล Weighted Pass Pinpoint Crossing มีอยู่แล้วนะครับสกิล pass ไม่ต้องใส่เพิ่มสกิลเกมรับก็มีทั้ง Man Marking Interception นะครับผม Blocker Sliding Tackle นะครับผม Fortress สกิลพิเศษนะครับแล้วก็ Acrobatic Clear นะกัปตันซี่เป็นกัปตันได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็สกิล Fighting Spirit นะครับผมเลือดนักสู้นะครับผมอ่ะสกิลค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะเอาไปยืนเซนเตอร์ด้วยนะครับ คุณจะใส่สกิลพวก Aerial Superiority ใส่เพิ่มเข้าไปสกิล Heading ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผมแล้วก็พวกสกิล support การเลี้ยงบอลครองบอลอย่าง Sole Control ใส่ก็ได้นะครับ หรือแถมแถม double touch ไปก็ได้นะครับ อันนี้คือใส่ Aerial Superiority กับ Heading ไปแล้วนะครับ สวยๆ ไปเลยครับ สกิลไม่ต้องใส่เยอะด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายภาคนะครับ บางคนประหยัดทองนะครับผมบางคนอาจจะมองข้ามไปว่า Maldini ร่างนี้เนี่ยโอ้โหก็เป็นตัวเดิมๆตำนานเดิมๆก็คงทรงเดิมๆปะส่วนตัวผมอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับผมร่างนี้ผมอยากจะให้ลองโฟกัสที่แบ็กนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเน้นอัพเป็นเซนเตอร์นะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะ ผมเชื่อว่าใครที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณน่าจะต้องมีเซนเตอร์ที่เป็นเซนเตอร์จ๋านะครับ แล้วก็ค่าพลังสวยเยอะนะ ในทีมน่าจะมีเยอะแหละนะ หรืออย่างน้อยๆอ่ะคุณน่าจะมีตัวเซนเตอร์ลูกรักสักตัว สอง ตัวนะครับ อ้าวฟานเบคเคนบาวเออร์ตัวแจกอ่ะ เออนะตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับผม แล้วที่พูดอย่างนี้เนี่ยคือไม่ได้ห้ามว่าจะต้องไปอัพเป็นเซนเตอร์นะครับผม แต่จะบอกว่าส่วนใหญ่นะครับ ผมก็พยายามพูดแบบมุมภาพส่วนใหญ่นะครับ ผมชอบที่จะดูค่าพลัง overall ข้างนอกนะครับ แน่นอนมันมีบางคนที่ไม่ได้สนใจค่าพลัง overall ข้างนอกนะครับผม แต่มันคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าคุ้มค่าคุณจัดไป ถ้าเกิดคุณคุณยังอยากลองนะครับเพราะตอนนี้มันรีฟรีใช่ป่ะ จะลองอัพเป็นเซนเตอร์ก่อนดูสักพักหนึ่งก็ได้ ไม่ชอบก็ลองมาอัพแบบนี้ดูนะครับผม แต่ผมจะเชียร์ที่แบ็กมากกว่า เพราะว่าอะไรครับหนึ่งนะฮะยืนได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเพิ่มตำแหน่งเอานะครับสองสามารถเอ่อเล่นได้ทั้งสองเท้าอะครับผมคุณมายืนแบ็คขวาคุณก็เปิดได้เท้าขวาได้นะครับผมแล้วสามนะครับถ้าอัพแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสวิตช์นะครับผมปรับเปลี่ยนแท็กติกนะครับให้เขาเติมก็ได้ ให้เขาวิ่งต่ำก็ได้นะครับคุณถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งอะไรเลย เราไม่ได้ปรับแบบ individual instruction เลยนะครับผมเขาจะยืนเป็น defending นะ defensive fullback นะครับเติมน้อยมากนะครับเติมเต็มที่ประมาณครึ่งสนาม ถ้าไม่กดชิ่งวิ่งนำทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการแบ็กสายเกมรับนะครับแล้วก็มีศักยภาพเกมรับความเร็วประมาณนึงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม Maldini ผมลองแล้วล่ะ หลายจังหวะเนี่ยตัวเนียนวเนียคือแบบเป็นตัวน่ารำคาญเลยนะครับผมวิ่งตามก็ดี แล้วพวกปีกที่แบบมีความเร็วพวกปีกที่แบบว่ารอจังหวะแทงทะลุช่องนะครับผมตัดลายอะไรพวกนี้นะฮะ คือเขาไม่ค่อยขึ้นไงไม่ค่อยเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
セカンドハーフ見ていきましょう。
ปีกจะเล่นยากเมื่อเจอแบ็กสายเกมรับแบบนี้คล้ายๆกับพวกคอสตาคูต้าอะไรพวกนั้นนะฮะคือยืนเกมรับดีนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปทะลึ่งตั้ง
ファーストハーフはお互いにいってんずつ。ここでファールがありました。
individual instruction นะครับผม
おっと、ここでカードが出ます。
มันต่างกันนะมันต่างกับร่างเซนเตอร์ที่มาเล่นเป็นแบ็กนะครับร่างเซนเตอร์เอามาเล่นเป็นแบ็กเนี่ยโอเคเอาไว้หนึบๆยืนตำแหน่งแบบดักดักทางใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันมีความเร็วด้วยนะครับผม
これは合いません。
<laughs> คืออย่าลืมเป็นร่างวัยละอ่อนนะครับผมวิ่งตามปีกได้นะครับวิ่งตามประกบแจเลยนะครับเป็นตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับผมปีกที่แบบว่าต้องรอจังหวะแทงอะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ค่อยเติมแล้วก็ดักได้บ่อยนะครับแล้ว skill มันไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะครับผมถ้ามายืนเซนเตอร์นะผมว่าไม่ต้องใส่ skill อะไรเลยก็ได้นะครับผมจิ้มบอลนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบดุดันเท่ากับพวกเซนเตอร์แบ็กหรือว่าเป็นพวก destroyer ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่เน้นที่การยืนตำแหน่งนะครับการจับจังหวะแล้วก็ความเร็วที่วิ่งตามดูครับดูความเร็วครับกระแทกเข้าไปเลยกระแทกเข้าไป ปีกไปยากนะครับปีกจะวิ่งตัดเข้าในนี่ลำบากนะครับผมเออถ้าวิ่งได้ก็ประมาณแบบวิ่งขนานเส้นน่ะเออแต่ถ้าจะวิ่งแบบตัดเข้ามาครับผมความเร็ว Maldini วิ่งตามทันดูครับกระแทกเข้าไปอาโนเหรอจ๊ะ
さあ、イタリア、貴重な
<laughs> ยิ่งปีกที่เป็น cross specialist ผมมีแมตช์หนึ่งผมไม่เจอ
マルディーニ、
เบคแฮมนะครับเบคแฮมดิแบบรอเปิดนะครับผม
ベイル、
Maldini เก็บเรียบวิ่งตามเก็บเรียบเพราะว่ามาลดินี่เออเบคแฮมไม่ได้เปิดนะ
アレクサンダー・アーノルド、ここはよん
<laughs> เออมันมันแล้วแต่นะมันมีหลายปัจจัยนะครับไม่ได้บอกว่าแบบนี้แล้วว่าจะดีทุกจังหวะนะครับผมแต่อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมเล่นนะครับที่ลองใช้ดูนะครับผมคือเป็นตัวแบ็คที่น่ารำคาญสำหรับปีกเลยแหละนะ
グリッスナイデルから右サイド。日本、ここクリアで難を逃れます。スーパート
ดูฮะไม่เติมฮะไม่เติมนะครับวิ่งไปดิเดี๋ยวก็ทันไหนก็ทันเดี๋ยวก็ทันขอวิ่งหน่อยหนึ่งขอวิ่งหน่อยหนึ่งก็
抜けてくる。スナイデル。
speed ปลายมาแล้ว speed ปลายมาแล้ว
ここでファールがありました。
เอาดิพอนักเตะที่มีบอลกับเท้าครับมันจะมีความเร็วที่ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วแบ็คเราอ่ะไปวิ่งตัวเปล่าอ่ะมันจะได้เปรียบด้วยนะครับคือเอาแค่แบ็คไม่ต้องมีความเร็วมากก็วิ่งเกือบทันแล้วนะแต่ถ้ามีความเร็วแบบนี้ก็วิ่งสบายนะครับวิ่งไล่สบายแล้วพวกค่าพลังเกมรับ
ましたね。
skill interception อะไรพวกนี้ด้วยครับวิ่งมาแล้ววิ่งไม่ให้เปิดง่ายๆแล้วครับมันก็ต้องรีบเล่นนะถึงแม้เขาจะเปิดได้นะครับแบ็คก็ต้องรีบเล่นนะครับผมเออเห็นมาแล้ว Maldini มาแต่ไกลและใกล้ถึงตัวแล้วเขาก็ต้องรีบเปิดนะครับพอรีบเปิดปุ๊บเนี่ยความแม่นยำมันจะน้อยลงแน่นอนถูกปะโดยเฉพาะใครที่แบบว่าเปิดออกปีกให้ปีกวิ่งเนี่ย Maldini ตัวนี้เนี่ยดักทางดีแล้วก็วิ่งตามได้ดีเลยนะครับบางคนจะบอกว่าโอ้พี่แบบนี้แบ็กตัวอื่นก็มีในเกมนะแบ็กความเร็วนะครับผมแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไงเดี๋ยวคุณดูเรื่อยๆนะครับว่าจุดเด่นของ Maldini มันก็มีเรื่องอื่นด้วยแต่นี่คือหนึ่งในนั้นนะครับผมเป็นตัวที่น่ารำคาญจริงๆนะครับอันนี้ผมรีวิวแบบยังไม่ได้เพิ่มตำแหน่งแบ็คขวานะครับแต่อย่างที่บอกไปเนี่ยเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปยืนแบ็คขวามันก็สามารถยืนได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวในช่วงท้ายเนี่ยผมจะจับปรับเกมบุกนะครับให้ลองเติมบุกหน่อยนะตอนนี้เนี่ยไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมแทบจะไม่เติมเลยนะไม่เกินครึ่งสนามถ้าเราไม่กดวิ่งนำทางไปอันนี้มันขึ้นอยู่กับการปรับระดับเกมบุกด้วยนะมันมีหลายปัจจัยนะครับในเกมนี้มันมีฟังก์ชันมันมีลูกเล่นเยอะนะครับไม่ใช่ว่า แบบไหนแล้วก็จะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับอ่ะเกมรับโอเคเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าลองปรับเกมบุกนะครับผมแล้วก็ไปที่ individual instruction นะครับผมเพิ่ม attack ตรงนี้ให้เป็น attacking นะครับเออลองดูทีวะอันนี้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราต้องการประตูไงเราต้องการให้แบ็คเติมไงครับถูกป่ะมันทีเด็ดตรงนี้นะครับเราสามารถปรับกลยุทธ์ได้ถ้าเกิดใช้ Maldini ร่างนี้แล้วอย่าลืมว่าตอนที่ผมอัพอ่ะผมเพิ่ม lofted pass ด้วยนะครับเป็นเก้าสิบสีฟ้า
タッチ能力が高いということなんでしょうけども、ここでも顔を 出してきますよね。いち対いちの交代かと思うんです。
เปิดเข้าไปควิดลูกนี้มือหือแล้วก็ซ้ำลูกนี้ <laughs> มันมี pinpoint อยู่แล้วนะครับไอ้ skill พิเศษโอเคมันไม่อาจจะไม่ใช่ edge crossing นะครับมันมี skill เกมรับนะครับซึ่ง
バルセロナ相手に先制。
ผมว่ามันอาจจะดีกว่า edge crossing หรือเปล่านะ
しましたけど、ここからのお客さんのパワーすごいですからね。
ไม่มันแล้วแต่ความชอบว่าชอบเกมรับหรือเปล่าเติมมาแล้วนะครับ
集中していってほしいですね。
อันนี้ไม่ได้กดวิ่งนำทางมานะเราปรับให้เขาบุกนะครับผมแล้วก็พอเขาบุกไปปุ๊บเนี่ยพอมีจังหวะได้เปิดด้วยเท้าซ้ายเท้าหลักนะครับผมเปิดแม่น
さあ、上げる中央へ。ジェラード、
นะครับแม่นระดับหนึ่งเลยนะครับผมมีเวลาหน่อยนะครับลด
サイドを使います。
speed หน่อยนะครับผมเอียงตัว
インターセプトを狙う。
หาประตูหน่อยๆนะครับผมอันนี้คือไปยืนแบ็คซ้ายนะครับแต่อย่างที่บอกย้ำอีกที
この後の展開、北澤さんはどうご覧になりますか。
そうですね、早い段階から決めていけたら最高ですよね。
หนึ่งว่าสามารถยืนแบ็คขวาได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งสองเท้าแบบ perfect คุณก็สามารถเอาไปเล่นแบ็คขวาแล้วเปิดได้
こういったケースで落ち着いて守備が非常に重要になってきますからね。
มันเป็นตัวที่เป็น rotation
うん、時間の揺さぶりは非常にシビアですからね。
เอาไว้แบบยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยแบ็คตัวจริงเหมือนคอสตาคูต้าปะเราอาจจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ฟิตเนี่ยแล้วก็ขยับไปยืนซ้ายขวาได้มันเป็นตัวที่แบบ
前のボールクリアです。今日のゲーム、この抑えがさらに出てきました。
このワールドクラスが揃ったゲームなので、
ช่วยลดโควต้าสล็อตตัวสำรองเราได้ดีมากๆเลยนะครับผม
ちょっとこのままでは終わらないですよね。
はい。
เพราะมันได้ทั้งสองฝั่งไงทุกคน
この後どんなプランで来るのか、お互いの采配にも注目したいですね。
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอืมดูว่าวิถีบอลไม่ได้น่าเกลียดด้วยนะครับคือมันอาจจะไม่ใช่ตัวที่เปิดแม่นจ๋าๆหรอก
でしたよね。試合も終盤ですからね。こう続けて、まあ、決定権につなげたいですよね。
นะครับเพราะมันมีแบ็คที่แบบเปิดแม่นกว่านี้ก็มีนะครับมี skill ติดตัวก็มีนะครับผมอย่างพวกอาโนพวกไค
ファンデフェン、
edge crossing พวกนี้ที่มี
メッシ、
skill เปิดนะครับแต่ว่าแบบนี้
裏へ届くか。このボールはマルディーニへ。
มันก็ สามารถปรับไปปรับมาได้เปิดเข้าไปควิดลูกนี้เอาก็ซ้ำอีกทีนึงว่าเออเราต้องการประตูเราก็แค่ปรับให้เขาบุกนะครับเราต้องการรักษาสกอร์นะครับเราก็แค่ไม่ต้องทำอะไรหรือปรับ defending ก็ได้นะ
どうだクロス、キーパーの弾いたボール、うまく詰めました。
ไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ค่อยเติมอยู่แล้วนะครับเห็นไหม
カットボールによく反応できました。
เนี่ยลงมาช่วยเกมรับอีกนะครับเวลาเราไม่ได้ให้บุกนะครับแต่ถ้าเราปรับเกมบุกนะครับผมช่วงต่อเวลาถ้าเกิดมีแมตช์ไหนที่ต้องต่อเวลาก็มีอาจจะมีหมดแรงบ้างแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปรับอะไรเลยให้เขายืนปกติเนี่ยครับหมดไม่ค่อยมี
スペースに出す。モドリッチからフィーゴ。ラオ
カウンターですよ。
แรงเอ้ย
さあキミッヒ、
<laughs> แรงไม่ค่อยมีหมดโอ้โหพูดสลับกันนะความหมายเปลี่ยนเลยนะ
詰めます。キミッヒからフィーゴ、
ดูครับนี่ Fighting Spirit เรามีอยู่แล้วครับยังวิ่งพัวพันได้บางทีมันวิ่งตามไม่ทันก็จริงนะครับแต่ว่ามันช่วยกดดันให้ฝั่งตรงข้ามเขารีบเปิดหรือรีบเล่น
中上げる。楽しみいただきます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
นะครับผมเออ สุดท้ายผมอยากจะบอกว่าเมาดินี่ร่างละอ่อน
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
ร่างนี้นะครับส่วนตัวผมนะประทับใจสุดๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคอสตาคูต้าเป็นตัวฟรีที่น่าประทับใจนะครับผมเมาดินี่ร่างนี้นะครับผมก็เป็นตัวเสียทองที่น่าประทับใจมากกว่าเช่นกันนะครับสุดยอดจริงๆนะ
さあマルディあ
合わせてきましたよね。
ฮะโอ้โห ใครที่แบบว่ากำลังเก็บทองอยู่ต้องคิดเลยนะฮะไม่ได้มาป้ายยาเด้อคิดดูดีๆนะครับผมก็แล้วแต่เราตังเรากระเป๋าเรานะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณตั้นด้วยนะครับสำหรับ
クリスチャーノ・ロナウドに点目です。
เอ ดี Review นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะ
ね。
はい、ありがとうございます。
ครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโมเดลหล่อด้วยนะดูดิเข้มตาหวานอะหน้าหวานเลยอะ
えー、そろそろ放送時間をなってきました。
ท่านผู้ชมสามารถกด
The past is where it stays,
แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
ボールはベイルへ。
ああ、いい展開ですね。
I thought I would never be fine.
上げ てくる。クリア。このピンチをなんとか出します。
I strive just to say I'm alright.
キーパーからしてみれば非 常に嫌なシュートでしょうね。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ディフェ ンスの間から抜けてくるので、一瞬 反応遅れて しまうんでしょうね。
I've seen a lot of change,
頭できた。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.